กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวกูกูลิงกูลิงไก่กาทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Draconia Saga อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็จะมาสอนเพื่อนๆวิธีการที่เราเนี่ยจะได้รับกรอบโปรไฟล์อันนี้เลยกรอบรูปเมเปิลแดงนะครับที่ผมใช้อยู่รวมไปถึงรูปโปรนะสำหรับตัวผู้หญิงก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่ามันไปหายังไงอยู่ตรงไหนให้ตามผมมาได้เลยครับ อันดับแรกนะครับผมให้เราวาร์ปไปที่หุบเขาซันเมเปิลเลยครับผม พอเราวาร์ปมาแล้วเนี่ยให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมที่ชื่อว่าโลลีนะพอคุยเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะได้เป็นใบเมเปิลหนึ่งใบนะครับผมแต่ว่าของผมคุยไปหมดแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นนะ หลังจากคุยเสร็จแล้วให้เราเดินมาตรงนี้ครับผมจะพบกับ เอ็น พี ซี หนึ่งคนนะ เอ็น พี ซี เนี่ยจะบอกว่าเราต้องการอะไรบ้างในการแลกกรอบโปรไฟล์แล้วก็รูปโปรนะครับผม นี่เลยเราต้องการใบเมเปิลสี่ใบแล้วก็เป็นฟักทองนะครับคุณผู้ชมรวมไปถึงสมุดความลับทางการค้านะคุณผู้ชม ส่วนสถานที่ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยให้เพื่อนๆตามผมมาได้เลยนะครับเพราะว่าผมเก็บไปหมดแล้ว เดินขึ้นบันไดตรงนี้เลยครับคุณผู้ชม เดินขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึง แล้วเราก็คุยกับเด็กคนนี้ครับผมเด็กผู้ชายนะที่ชื่อว่าเด็กผู้ชายเนี่ยคุยได้เลยครับผมแล้วเราก็จะได้สมุดมาหนึ่งอ่ามาหนึ่งเล่มนะครับคุณผู้ชม เราก็เดินลงมาครับแล้วก็ กดเก็บตรงนี้ครับผมมันจะมีวิ้งวิ้งอยู่ครับคุณผู้ชมเก็บไปเลยหลังจากนั้นก็หันกลับมาครับคุณผู้ชมเดินลงมาครับ แล้วก็ออกซ้ายนิดนึงนะแล้วก็เก็บตรงนี้ครับผมจะมีวิ้งวิ้งอยู่นะเก็บไปเลยครับคุณผู้ชม แล้วก็เก็บตรงนี้อีกครับ หลังจากนั้นเราก็เดินกลับมานะครับ เราก็เก็บตรงนี้เลยครับผมมันจะมีวิ้งวิ้งอยู่ครับผม รวมไปถึงตรงนี้ด้วยครับจะมีวิ้งวิ้งอยู่ครับคุณผู้ชม เราก็เดินออกมาตรงนี้คุณผู้ชมแล้วก็เดินมาเราก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี คนนึงนะนี่เลยที่ชื่อว่าซิโนนะให้เราคุยเลยครับผม แล้วเราก็จะได้สมุดความลับทางการค้าอีกเล่มนึงนะครับผม หลังจากนั้นให้เราเดินกลับมานะ เดินเดินเดินแล้วก็ออกขวานิดนึงนะ แล้วก็จะมีวิงวิงตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับผมให้เราเก็บไปเลยครับ แล้วก็เดินลงมาตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเหมือนคอกนะครับผมให้เราเก็บอะไรที่มันเป็นวิงวิงให้เราเก็บไปเลยนะครับผมคุณผู้ชมเก็บให้หมดเลยนะเราจะได้เป็น small อ่า เป็น small pumpkin นะครับผมหรือว่าเป็นอ่าเป็นฟักทองอันเล็กนะ หลังจากเราออกมาให้เราคุยกับเด็กคนนี้ครับผมหัวฟ้าๆนะผมเราจะคุยแล้วมันจะได้เป็นสมุดนะ สมุดหรือไม่ก็ใบเมเปิลเนี่ยแหละผมจำไม่ค่อยได้แล้วผมเก็บไปแล้วนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นก็ออกมาแล้วก็เก็บตรงนี้ด้วยนะครับผมมันจะมีวิ้งวิ้งอยู่ครับเก็บไปเลย หลังจากเก็บเสร็จปั๊บให้เราหันหลังหันหลังกลับมาแล้วก็เดินตามผมมาเลยครับ นะมังกรผมกำลังบินอยู่ครับผมไม่ต้องสงสัยนะกำลังบินอยู่ตอนนี้ หลังจากเดินมาตรงนี้เราก็จะเห็นวิงวิงนะฮะ แล้วให้เราเก็บตรงนี้ไปก่อนนะครับผม แล้วก็เดินออกมาครับ เข้าในคอกนี้คุณผู้ชม แล้วก็เก็บไปให้หมดเลยครับผม พอเราเก็บเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ออกมา เราก็จะเห็นวิงวิงตรงนี้อีกอันนึงให้เราเก็บไปเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่านะ เพราะผมเก็บไปแล้วคุณผู้ชม ถ้ามันมีก็เก็บไปเลยนะครับ หลังจากเก็บเสร็จปั๊บเนี่ยให้เราหันหลังกลับมา แล้วคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับผม ชื่อว่าเมลานีนะ ให้เราคุยแล้วเราก็จะได้เป็นสมุดหนังสือความลับทางการค้าอีกเล่มนึงนะครับผม หลังจากที่เราคุยเสร็จครบแล้วเนี่ย เราก็จะได้เป็นใบเมเปิลสี่ใบ แล้วก็สมุด แล้วก็พัมกินนะครับผม ครบทุกอย่างแล้ว ให้เราเดินทางกลับไปที่พ่อค้าเลยครับผม ก็พอเราเดินมาถึงเนี่ยเราก็กดคุยเลยครับ เราจะพบว่าเรามีใบเมเปิลสี่ใบนะ แล้วก็รวมไปถึงสมุดอีกสามเล่ม รวมไปถึงฟักทองด้วยครับผม แล้วกดแลกให้หมดเลยครับผม ทั้งสองอย่างนะ พอเราแลกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดไปตรงนี้ครับผม แล้วก็กดสลับกดใช้ได้เลยนะ คุณผู้ชม เกาะอวตารแล้วก็อวตารนะ โอเค สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าจุดต่างๆมันอยู่ตรงไหนในแมปนะครับผม ผมจะโชว์เป็นแผนที่ให้ตรงนี้เลย ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการหากรอบโปรไฟล์แล้วก็รวมถึงอวตารนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปในอนาคตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ